แชมป์ไปวอร์มข้างนอกก่อนไหมลูก แชมป์ไปกลับมาอีกแล้ว
กลับมาเมื่อนานมาแล้ว
ที่ ที่คุ้นเคย รอบนี้เราจะมาดูไอเทมใหม่ ที่เพิ่งมาเลย นี่เพิ่งลงจากเครื่องมาเลยปรื๊ด ถึงที่
วันนี้มาลองอะไรคะโป
เอ่อ Titleist จี ที ต้นปีเพิ่งไปใช่ไหม ตอนเนี้ย จี ที มาใหม่ เอ้ย ผิดดิ เมื่อปลายปีที่แล้ว เพิ่งเป็น จี ที ใช่ไหม Driver ใช่ไหม
อืม
ตอนนี้ Hybrid มาละ อ่า
อืม
พร้อมกับ จี ที หนึ่ง Driver ก็มาด้วย
อ่า
เดี๋ยวนี้น้องแชมป์ก็จะได้มาลองด้วย เดี๋ยวนี้ผมมาลองก่อน
อ่า
Hybrid นะครับ จี ที หนึ่ง จี ที สอง จี ที สาม
โอเค
เดี๋ยวไปดูยนต์โฉมกัน ไปครับ
ที่ขัดจนมันน้ำตาลก็เลยไปหาเชือกน้ำตาลมาครับผม
มัน เอาจริงป่ะครับ
ง่ายไหม
อ่า
ทีมฟุตจอยที่แท้ทรู
นี่ครับ
โอ้ยวัยรุ่นใส่รองเท้าวัยรุ่นครับผม
โปรแท่นครับโปรดอนของเรา
คนนี้ก็ฟุตจอยเหมือนกัน
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ดอนนะครับ
อ่า
นี่ เดี๋ยวพี่ดอนจะพาไปชม รูปลักษณ์ ของ จีที
นี่เลยข้างขวา
Hybrid นี่นะฮะ
จี ทีหนึ่ง Fairway จี ที หนึ่ง Hybrid
แต่หน้าตาก็คุ้นๆนะพี่
จี ทีสอง ครับผม
อ๋อเวทอันนี้เวทนะ
ไม่
โอเค โอเคครับ ขอโทษทีครับ
เงามาเชียว
ครับ อืม ด้วยเชฟนี่ มองก็รู้ได้เลยว่า จี ที หนึ่ง นี่ลอยง่ายแน่นอนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผมลอยง่าย
อ่า ครับ
spin spin พอสมควรตกเข้ากรีนได้ ถูกไหมครับ
อืม ตัวใหม่เนี่ย ข้อดีของเขาคือ เราสามารถเปลี่ยนหมุดน้ำหนักเองได้
อืม
ใช่ไหมครับพี่ดอน
ถูกต้องครับผม มันจะมีหมุดหน้าหลังแล้ว
มันมัน หน้าหลังละ
ใช่
เราอยากจะให้ลูกต่ำหน่อย เราก็หยับไปข้างหน้า
เอาน้ำหนักหนักไปข้างหน้าใช่ครับผม
อ่า อันนี้มาไว้ข้างหลัง นี่ครับ หน้าหลังหน้าหลังครับ เหมาะกับ
ไม่จำ
จี ที หนึ่ง นี่เหมาะเลยเด็กและสตรีมีครรภ์อย่าลองทักมันจะไปอยู่ในถุงคุณแน่นอน แน่นอน เชื่อผม มอบอย่างเป็นทางการ
ครับผม
ครับ นี่เราไม่ได้เมคนะพี่
ไม่ครับไม่เลย
เราส่งมอบอย่างเป็นทางการ
ต้องครับผม
ของครับ
แย่งแล้ว
เดี๋ยวลองมาเทสกันดู เป็นอย่างไร แต่ลูกมันโคตรฮอตเลยว่ะพี่ ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ
โอ้โห
เราเล่น
จินเจอร์
เออครับ ขิง
จริงนะ
เฮ้ยแต่มันลอยกว่าเดิมนะ
ลอยลอยครับใช่ ไฮบริด ลอยกว่าเดิมเยอะตัวนี้
ใช่ครับ
ให้ลองสามก่อน
สาม
เดี๋ยวครับอันนี้อันนี้หน้าตาก็จะเป็นมิดขึ้นครับแต่ถ้าตีไม่ได้จะเป็นมิจฉาชีพเลย
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ ครับ <laughs> อันนี้ที่เขาบอกกันก็คือ จี ที สาม นะฮะ ซึ่งขนาดหัวก็จะมีความดีฟกว่าเดิมหน่อย
ความ
เล็กเล็กกว่าเดิม
เรียว
ดูจากด้านบนก็จะ
น้ำแบบ
จะดูเรียวกว่าเดิมหน่อย นะฮะ
ครับพี่เพราะว่าผมยังไม่ได้
อ่า จี ที สาม นะครับ เฮ้ย อันนี้ก็ลอยนะพี่ ลอย
แต่ก็อยู่ที่ว่าอยากแช่ flight แค่ไหนหรืออยาก curve มันแค่ไหน
อันนี้ก็ลอย
เอ่อ
ถ้ามันจะไปซ้ายได้ง่ายกว่าเดิมพี่
มันมันเลี้ยวได้ง่ายกว่า คือมันเปิดไปปิดเหมือนแรงเฉื่อยมันน้อยกว่าถูกป่ะมันเดินทางได้เร็วกว่า
ครับ ระยะพอกัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
สองสามเจ็ด in average เท่ากัน
ความสูง
สองห้าสาม สองห้าสี่ครับ สปินต่างกันแบบร้อยรอบ แค่นั้นเลย ทีนี้มาดู เก้าสิบหก ฟุตพอๆกัน ต่างกันทศนิยมนะครับ อันนี้มันเป็นหลาตั้งไว้หลาอยู่
ครับ
นะครับ
แทบจะไม่ต่างนะพี่เนาะ
ใช่ สามสิบสอง เท่ากันนะ
ที่ไขเอาโคนไปปลายเอาปลายไปโคนครับ
ครับ
แค่นั้นเอง บอลที่ได้คือดูจุดสีเขียวครับ ที่กระพริบกระพริบอยู่สามลูกกองอยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลย
หน้ากระดาษเลยครับ สปินคงที่ระยะคงที่
แชมป์ระวังนะครับ คือตอนแรกเลยผมตีอันนี้ ผมแอนตี้หัวอยู่แล้ว เพราะผมรู้สึกว่ามันดีฟมันจะตียาก ตี ครั้งแรก เอ่อ น้ำหนัก ด้านปลายเนี่ย จะน้อย ผมก็ตีบอลดออยู่แล้ว มันก็จะ ผิดค่อนข้างดอ หลังจากเมื่อกี้นะครับ พี่ดอนปรับให้ คือเอาน้ำหนักมากมาอยู่ปลายแทน ball flight ที่ได้ก็คือ steady มาก ตรงขึ้นเยอะมาก
คิดว่าสองหรือสามดีครับ
ตอนนี้ลูลีแล้วครับ <laughs> ลูลี ลูลีแล้วครับ ค่าตอนแรกนะครับ คือ ดูฝั่งนี้ครับ ค่าตอนแรกคือ เป็นไม้ที่ผมชอบ
จีทีสอง
จี ที สอง
อันนี้คือเหมือนที่
อ่า ส่วน
ลุงพีเอส
จี ทีสาม
จี ที สาม
จี ที สาม อันล่าสุดหลังจากเราปรับแล้วนะครับ
จี ที สาม โคงที่อยู่อันนี้โป๊ะโป๊ะอ่า
อ่า ทุกอย่างอยู่ในกรุ๊ป
ใช่
แล้วก็อยู่ในเส้นหมดเลย คือ ค่อนข้างจะเป๊ะพอสมควร ไม่น่าเชื่อเนาะ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่ ยากทีได้ไหมฮะ
อ่า
อ่า
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
รอรอรอพนักท่านเรือวิทย์เลยฮะ
ถ้าเริ่มผิด ตีมันเบี้ยวเบี้ยวหนักๆอยู่
พยายามจะไม่ พยายามจะไม่ตีมันใช่ไหมฮะ
ใช่ เนี่ยผมลอง drop drop ดูเนี่ย ให้มันแบบ ดูดิว่าถ้าผมตีเบาส่วนใหญ่มันจะเบี้ยวไง
อ่ะมันจะไม่ได้ flat อย่างเดิม
อ่าถ้าเราเบามากมันก็จะเบี้ยวเยอะอะไรเงี้ย แรง สามดีกว่าใช่ไหมครับ
คือตอนคือตอนนี้เหมือนค่าใกล้เคียงกันมากครับ แต่สองสปริงจะต่ำกว่า
ครับ ครับอืม
นิดนึงในค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเหมือนโปรเลือกได้
ผม reset แล้ว
ครับ
อ่าแต่ถ้าสามมันจะต้องสลับหมุน
อืม
อ่าแต่สองไม่ต้อง
ครับ
เออ
สาม เชื่อ เชื่อ fitter
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบคือคนตี
ในผมขอตีสองอีกทีพี่
ตีสองแล้ว
แต่ถ้าตามสเปคมันยังไงมันจดแล้วมันดูตีง่ายกว่า
ใช่ ด้วยความรู้สึกเรามองก็รู้สึกว่ามันง่าย
อย่าพูด
อันนี้คือ
แบบง่าย
สองครับ จี ที สอง
จบสามแน่ๆเลยหัวเราะอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าแต่ว่าก็ตีร้อยห้าสิบมานะแต่ตอนนี้กลับเป็น เอ็ม บี แล้วน่าจะต้องสามนะฮะไอดรอแต่เลี้ยวน้อยๆอ่ะ ไม่ห้อยเลยไงมันห้อย
ไม่ค่อยอยากจะเข้า
เหมือนพอหัวมันหนักอ่ะมันดึงลงเนาะเหมือนถ้ามันโบมันโบทางเนี้ยแต่ถ้าเกี่ยวขึ้นไปได้มันจะเป็นแบบไฮดรอกึ่งๆใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ แต่ไกลเลยนะพี่พอตีไฟ สไตล์บอลแบบเมื่อกี้ไกลเลย พอจะตีให้ดอปุ๊บไกล ไกลมาก เนี่ยปล่อยให้ดอไม่ดอครับ
แม้ตอนนี้มีความลังเลเหรอ
ลูลี ลูลี เขาเรียกว่าลูลีนะฮะ
แปลให้หน่อยครับ
มันก็ ไอ้นี่ก็ ไอ้นี่ก็อยากได้ ไอ้นี่ก็หน้าตาสวย
ดูดีไปหมดเลย
อะไรอย่างนี้ ใช่
เอออันหนึงผลงานดีแต่จดแล้วรู้สึกน่ากลัวแต่อีกอันหนึ่งจดดีแล้วรู้สึกว่าผลงานไม่ตามใจ
ครับ ใช่ครับ อืม
ที่ชอบที่ใช่ที่ช่วย
อันนี้มันตรงอ่ะ อันนี้มันตรงกว่าพี่ ตรงกว่าเฉย
อันนี้คืออะไร
สามครับ
สามแต่สลับบุตรนะครับ
สามฮะ เดี๋ยวผมลองลองตีทุบๆหน่อย ลองดูดิ
ก็ตรงอ่ะ
เออมันมัน
เป๊ะ
ตรงแบบพุ่งๆอ่ะ
ตรงอ่ะ ตรงมาก
มันเกิดอะไรขึ้น
เครียด ไม่เคยใช้ไฮบริดห้า
แล้วทำไมอ่ะ
ดันไปลองอะ
แล้วมันเป็นไง
ดี
เอ้า
<laughs> ดี
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ดีมาก ดีมาก เนี่ย เนี่ย ไฮบริดห้าเนี่ย มันโหดมากเลยครับทุกคน
ทำไมตรงจัด
แบบ คนที่เคยตีเหล็กสี่ แล้วมาโดนตัวนี้นะ ผมบอกลืม ลืมเลยเหล็กสี่ครับ ดีจริง ไฮบริดห้า ผมตอนแรกผมก็จะไม่ ผมตีไม่น่าลอง <laughs> ไม่น่าลองเลย ไม่น่าลอง
อดใจไม่ไหว
ไม่น่าลอง
<laughs> ต้องโดนครับผมถ้ามันดีขนาดนี้มันต้องโดนฮะ
เฮ้ย เฮ้ย มันตก เนี่ยเนี่ยมาดูดูดู สามลูก คือ area นี้มันผิดน้อยมากนะครับ มันกรุ๊ปมันเล็กมาก มันแทบจะแบบไปจุดเดียวกันอยู่แล้วอะ
ต้องทำไง
ทำใจ <laughs> ทำใจโดนนะ
Blue หรือ
บลู
Blue แปดนะครับ
ครับ
X
ครับ
Standard Length Grip ครับ
คลิปเหมือนเดิมครับ เอ็ม ซี ซี Golf Prize
เอ
สี่ขาวครับ
อ
ไว้
Decade ไว้
ไว้
Multi compound ไว้
อ่าพัน
ไม่พันครับ
ไม่พันนะครับปึ๊บอ่ะอันนี้คือตัวนี้
ครับ
นะครับก้านก็จะเป็น Ventus Blue
ครับ
แปด เอ็กซ์ นะครับความยาว Standard
ครับ เป็นสายพลังครับพี่
ตึ้ง ครับผม ถัดมาอันนี้ต้องเก้าสิบละ
ครับ
เพราะว่า
อันนี้ อันนี้เก้าสิบ
ถูกต้องครับอันนี้ต้องเป็น
หมายถึงตังในกระเป๋า
อันแล้วแต่ครับผม
ครับ ไฮบริดนะพี่ดอนฟิตกับผมก็จะเครียดนิดนึงดูหน้า
Ventus ทีนี้ทีนี้
ดูหน้าพี่ดอนเครียดมากเออ
เครียดมาก
อะไรของมึงวันนี้ อะไรกันวันนี้ฮะ
อะไรนะจะพี่ทำอะไรนะ
ครับ <laughs> เนี่ยพี่ดอนลืมไปแล้วนะ
แต่ทีเนี้ยอันนี้มีแต่ black
เวนตัสแบล็คครับ
ถึงจะเป็นเก้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วมันจะเป็น Tour X
ครับ
ใช่ครับ
เฟกเดียวด้วย
ครับผม
โอเค ก็เป็น จี ที สาม โทเหมือนกัน
ครับ
loft ยี่สิบสี่ นะครับเอ
ครับ
หนึ่ง Standard หมดเลย
นี่ครั้งแรกนะครับเปิด
โอ้
เปิดศักราชด้วยการลองไฮบริดไฟ
โดนครับผม
เราจะมาแทนเหล็กสี่ที่บางเจี๊ยบของเรา
โอ้เหล็กสี่ตัวหนึ่งหลอก ยี่สิบสี่เท่ากันเลย
ใกล้เคียงเท่ากันเลย
เท่ากันเลยครับเท่ากันเลย
หลอบยี่สิบสี่เท่ากันนะฮะ แต่เรามาด้วยความลอยฮะ
ต่อไปนะครับ เราจะใส่ชื่อพี่วัชระไปนะครับผม
พี่มี่ของเรา
ครับผม
ครับผม พี่มี่บอกอะไรของมึงวะนี่ มายังไงไฮบริดไฟ นะ จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากได้ แต่พี่ดอนอยากให้ลอง ฝากให้พี่มี่ไปดูในคลิป จริงๆแล้วพี่ดอนบังคับ
ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช้ก็บอกพี่นะ
ครับ
อืม
ครับ
ดูหน่อยนะพอดีไม่ได้กี่ไม่ได้ดู
มันตรงมากมันตรง
ไม่มีใครเอาอ่ะแต่นี่คือแบบนะ
มันตรงมากครับ
เนี่ย
ก็ดูดิครับ <laughs> คือที่เดิมเลยอ่ะ
ที่เดิมครับร้อยสามแปด ball speed ร้อยสามแปดเป๊ะ
มัน มันแบบเป๊ะเลยครับ New Golf Ball นะ แล้วก็ลองดูความตรงของเขา อันนี้ปลายปลายไม้ไปนิดนึง ก็ยังไม่ผิดนะ
ครับผมได้ไฮบริดสองอันนะครับ
ครับ
ครับผมไฮบริด
ห้านะครับ
สามกับห้า
กับไฮบริดสามนะครับ
ครับผมโดนครับผมตีเป็นเส้นระยะ
เออ
นิ่งมาก
ไม่น่าลองอ่ะ
ครับผม
ลองแล้วโดน
ไม่เสียใจครับผม
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่
ตั้งแต่หนึ่งห้าสิบ
ผมเชื่อว่าไฮบริดห้า จากไม่อยู่ในสายตา ของทุกคนนะฮะ อย่าได้หยิบมาลองเหมือนผม มันจะโดน แน่ๆ ไปลองไปโดนครับ
นี่แชมป์มาทำอะไรครับ
มาลอง Titleist จี ที หนึ่งครับ
โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ
ไม่ใช่ความสุขหรือว่าความเครียด
ฮะ
อืมอย่างเงี้ย ดี
โดน
อ่าแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนสลับก้านสลับอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ชนะสิบ under ไม่น้อยเลย
โหดเกิน
อืมโหดจริง
ทำได้
อืม ธรรมดาชอบสลับให้เขาตีครับ อ่าครับให้เขาลองไปเรื่อยๆว่า อันไหนเหมาะกับเขาแต่อันนี้มันดีนะพี่ลองดูยาก แต่ผมก็ยังไม่ไม่รู้ไปลูก อืมอันนี้ก็ลอย อืมอันนี้ดูดี ball speed เสถียร แล้วมันจะไม่มีแรงอัดนะผมว่าเท่านั้นเอง
ไหนลูกขอไม้หน่อยครับ
ว่าน่าจะประมาณนั้นแหละเพราะว่าก้านเลดี้มัน
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันธรรมดาความคิดผมอะ
เฮ้ยมองไม่เห็นหน้า
เอ วี เอส มันต้องไม่อยู่เลยทำ
เรามาลองกันนะคะเพื่อนๆ
ชิป
อืม
เอ นิดนึง
เสียงดีไหม
ดู speed ดีกว่าเนี่ยพอ เวทเอามาผมต้องไปทำเยอะเลย เอออันนี้ดีกว่าว่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
เสียงดีมัน
อืม
ตีไปเยอะเลย อุ้ย
อืมอันนี้ดี
อันนี้ดีอันนี้ดีโดดป้ายเลย
อันนี้ถึงเลย ป้า
โอ้โห
ลูก เอ ที เอ
ไม้อะไรครับ อันนี้ไม้อะไรครับ
จี ที หนึ่งครับ
อ่าชอบไหมครับ
ชอบครับ
จัดครับผม
ผมว่าด้วยความชอบ
ก็วันนี้ส่วนของผมนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อย เป็น จี ที สาม Hybrid ส่วนของน้องแชมป์นะครับ ก็ได้เป็น จี ที หนึ่ง Driver ผมว่า Driver Titleist จี ที หนึ่ง ตัวเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับ player ที่เป็น junior กับผู้หญิงที่ club speed น้อยๆครับเพราะหัวค่อนข้างเบา แล้วก็ได้ ball speed ที่มันดีกว่าเดิม ตีง่ายกว่าเดิม ลอยง่ายกว่าเดิมสำหรับ จี ที หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เริ่มมี demo ให้ลองแล้วนะครับ ใครสนใจก็มากันได้นะครับที่ เอ็น เอฟ ซี นะครับ Titleist National Fitting Center ที่ธนาซิตี้ครับ book กันมาครับ เอ่อ Junior Lady น่าโดนมาก